สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับสุขภาพดี ห้า นาทีกับหมอเซียมอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพมาฝากให้ทุกคนได้รับฟังนะครับสำหรับโรคไตเสื่อมหรือโรคไตเรื้อรัง เมื่อเราได้ยินชื่อแล้วเราก็คงไม่อยากจะเป็นกัน จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้ ในวันนี้หมอก็จะมาบอกถึงการปฏิบัติตัวและการกินอาหารที่สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้นะครับ ในการควบคุมอาหารตั้งแต่ระยะแรกๆของการเป็นโรคไตเสื่อมก็จะสามารถช่วยชะลอการเสื่อมของโรคไตได้ ซึ่งจะดีกว่าการที่มาควบคุมอาหารในช่วงระยะหลังๆ อย่างแรกก็คือการกินอาหารให้ครบห้าหมู่ รวมทั้งการกินอาหารให้มีพลังงานที่เพียงพอ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะทุพโภชนาการ อย่างที่สองอาหารโปรตีน การกินโปรตีนมากเกินไปก็จะทำให้ไตต้องทำงานมากขึ้น ซึ่งในคนที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคไต เราจะแนะนำให้กินโปรตีนอยู่ที่ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันนะครับ แต่ในคนที่มีปัญหาเรื่องไตเรื้อรัง เราอาจจำเป็นที่จะต้องจำกัดอาหารโปรตีนลง ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากผู้ป่วยนั้นได้รับการฟอกไต ไม่ว่าจะได้รับการฟอกไตทางเลือดหรือทางหน้าท้อง ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนมากขึ้น เนื่องจากมีการสูญเสียโปรตีนออกไปทางการฟอกไต และโปรตีนที่ควรจะได้รับก็ควรจะเป็นโปรตีนคุณภาพสูง อย่างเช่นเนื้อสัตว์ปลาเป็ดไก่หรือไข่ขาว ควรจะหลีกเลี่ยงพวกเนื้อแดงอย่างเช่นเนื้อหมูหรือเนื้อวัว ควบคุมอาหารที่มีไขมันสูง หลีกเลี่ยงพวกน้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว เนื้อสัตว์ติดมัน หนังหมู หนังไก่ รวมทั้งปลาหมึก คุมอาหารเกลือโซเดียม ไม่ควรจะได้รับเกลือโซเดียมมากกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน หรือถ้าเราคิดเป็นเกลือแกงก็อยู่ที่ ห้า กรัมต่อวันนะครับ ซึ่งปริมาณโซเดียมที่น้อยขนาดนี้เราอาจจะรู้สึกว่าควบคุมได้ยาก อย่างแรกที่เราแนะนำให้ทำนั่นก็คือการลดเค็มลงครึ่งหนึ่ง เวลาปรุงอาหารหรือซื้ออาหารที่ปรุงสำเร็จ ก็ควรจะบอกคนทำอาหารให้ลดเค็มลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ร่วมกับการที่เราไม่ควรจะเติมน้ำปลาซีอิ๊วซอสหรือเกลือลงไปในอาหารที่ปรุงสำเร็จหรือซื้อมานะครับ อาจจะมีการใช้รสเปรี้ยวหรือรสเผ็ดแทนรสเค็ม เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องรับเกลือโซเดียมมากเกินไป และที่ต้องระวังอย่างหนึ่งนั่นก็คือการใช้น้ำปลาลดโซเดียมหรือน้ำปลาโซเดียมต่ำทดแทน เพราะอาจจะมีการใช้เกลือโพแทสเซียมแทนในน้ำปลาลดโซเดียม ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยที่ไตเรื้อรังหรือไตเสื่อมได้ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง โดยเฉพาะในคนไข้ที่เป็นไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้า เพราะว่าไตมีหน้าที่ขับโพแทสเซียม และเมื่อไตเสื่อมจะทำให้ไตไม่สามารถขับโพแทสเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเหตุให้โพแทสเซียมในเลือดมีระดับสูงขึ้น ซึ่งถ้าหากโพแทสเซียมในเลือดมีระดับสูงขึ้นมากเกินไป ก็อาจจะมีหัวใจเต้นผิดปกติได้ หรือถ้าเป็นรุนแรงก็จะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวสำหรับอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงก็มีได้หลายอย่าง อย่างเช่นกล้วยส้ม เห็ด ผักโขม อินทผลัมหรือโกโก้ อาหารพวกนี้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงในคนไข้ที่มีไตเสื่อมเรื้อรังระดับสี่ระดับห้า อย่างไรก็ตามการควบคุมอาหารเพื่อปรับระดับโพแทสเซียม ก็ควรจะอยู่ในความควบคุมของแพทย์ เนื่องจากจำเป็นที่จะต้องเจาะเลือดเพื่อดูระดับโพแทสเซียมในเลือดเป็นระยะระยะ นอกจากนี้แล้วในคนไข้ที่เป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังระดับสี่และระดับห้า ก็ควรจำเป็นที่จะต้องจำกัดอาหารพวกที่มีฟอสฟอรัสสูง เนื่องจากไตนอกจากจะมีหน้าที่ในการขับโพแทสเซียมแล้ว ก็ยังมีหน้าที่ในการขับฟอสฟอรัสด้วย และเมื่อไตเสื่อมก็จะทำให้ขับฟอสฟอรัสได้ลดลง เป็นเหตุให้ฟอสฟอรัสในเลือดสูงขึ้น และเมื่อฟอสฟอรัสในเลือดสูงขึ้น ก็จะทำให้แคลเซียมในเลือดมีระดับต่ำลง จึงทำให้มีการดึงแคลเซียมในกระดูกออกมา และทำให้กระดูกไม่แข็งแรง นอกจากนั้นระดับฟอสฟอรัสที่สูงในเลือดก็จะมีการจับกับแคลเซียมทำให้เกิดมีการตกตะกอนตามอวัยวะต่างๆ อย่างเช่นตกตะกอนตามข้อหรือตามหลอดเลือดได้ สำหรับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงที่มีฟอสฟอรัสสูงก็มีหลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่นนมเปรี้ยวโยเกิร์ต คุกกี้ ขนมปัง ไอติม กาแฟผง ถั่วต่างๆ เต้าหู้ นมถั่วเหลือง โกโก้เบียร์ หรือเมล็ดธัญพืชต่างๆ เช่นพวกเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง พวกนี้ก็จะมีฟอสฟอรัสสูง ซึ่งเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงในคนไข้ที่มีไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้านะครับ นอกจากนี้ควรที่จะหยุดสูบบุหรี่ และก็หยุดดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งหลีกเลี่ยงการกินยาชุดยาแก้ปวดหรือยาสมุนไพร เนื่องจากในยาชุดพวกนี้อาจจะมียาที่ทำให้มีปัญหาต่อการเกิดไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้ ถ้าหากเราจำเป็นที่จะต้องกินยา เราควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินยาทุกครั้งนอกจากนี้ถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัว อย่างเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือไขมันในเลือดสูง ก็ควรที่จะต้องควบคุมให้มีระดับอยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งการควบคุมอาหารและการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมก็จะช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ควรที่จะต้องพบแพทย์เพื่อตรวจดูการทำงานของไตเป็นระยะระยะ เพื่อให้เรามีสุขภาวะที่ดี และห่างไกลจากโรคไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับและสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพอื่นใด สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้นี้นะครับ และถ้าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ